พลตำรวจตรีหญิงศิริกุลศรีสง่าโฆษกโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยความคืบหน้ากรณีแพทย์หญิงยศพันตำรวจเอกสังกัดโรงพยาบาลตำรวจถูกจับกุมในข้อหาแอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยานอนหลับโดยมีเงินหมุนเวียนกว่า แปดสิบ ล้านบาทและตรวจยึดของกลางจำนวนมากจากห้องพักภายในแฟลตตำรวจ หลังได้รับแจ้งจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดให้ตรวจสอบสถานภาพและแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจผู้ต้องหาคดีอาญาพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจได้พิจารณาข้อมูลจากการสืบสวนและพฤติการทางคดีแล้วพบว่าข้าราชการตำรวจรายนี้ดำรงตำแหน่งนายแพทย์สัญญาบัตรห้ามีหน้าที่ตามกฎหมายและมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ต่อประสาทต่างๆแต่กลับเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดด้วยตนเองจึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา หนึ่งร้อยห้า มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประกอบกับกฎกตรว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงและอาศัยอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประกอบกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการและการให้ออกจากราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ สาม ข้อ หนึ่ง และข้อ แปด มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างดำเนินการสอบสวนโฆษกโรงพยาบาลตำรวจย้ำว่าหน่วยงานให้ความสำคัญกับจริยธรรมและความประพฤติของข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะบุคลากรด้านการแพทย์ที่ต้องเป็นแบบอย่างของวิชาชีพพร้อมดำเนินการตามระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคม สำหรับพันตำรวจเอกหญิงอัญชุลีหรือหมอแอร์เคยถูกผู้เสียหายร้องเรียนกรณีได้นำเงินมามอบให้เพื่อช่วยต่อวีซ่าในการพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการฟ้องคดีอาญา โดยศาลชั้นต้นสั่งจำคุก เจ็ด ปีและมีการยื่นอุทธรณ์ซึ่งทราบว่าสามารถตกลงกับคู่กรณีได้แต่อย่างไรก็ตามกระบวนการทางวินัยยังคงดำเนินการต่อไปโดยทางโรงพยาบาลตำรวจได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงในกรณีนี้และอยู่ระหว่างการนัดประชุมเพื่อพิจารณาผลวินัยร้ายแรงในเร็วๆนี้ด้วย